เพราะว่าตามประเพณีปฏิบัติเวลามีการประชุมร่วมกันแล้วผู้นำหัวหน้าคณะผู้แทนเจรจาทั้งสองฝ่ายก็ควรจะออกมาแถลงออกแถลงการร่วมกัน
อืม
ไม่ใช่ออกกันคนละทีนะฮะก็ควรจะปรับเปลี่ยนในการดำเนินงานอันที่สองคณะผู้แทนไทยก็ต้องควรจะกลับมารายงานรัฐบาลคณะครม.หรือว่าจะไปกับรัฐบาลก็ไปชี้แจงที่รัฐสภาให้เกิดความกระจ่างเกี่ยวกับท่าทีของไทยผลคืบหน้าของการเจรจาอุปสรรคที่ยังมีหรือข้อต่างที่มีอยู่ก็รายงานต่อสภาก็เป็นเรื่องธรรมดาก็ทำไปแต่ว่างานทั้งหมดนี้กระทรวงการต่างประเทศจะต้องเป็นแกนกลางที่สำคัญ
อืม
มันต้องทำอย่างเต็มความสามารถไม่ใช่เป็นเชิงลุกเชิงรับอะไรไม่ใช่นะฮะรัฐมนตรีต่างประเทศต้องเข้มแข็งอธิบดีกรมสนธิสัญญาต้องเข้มแข็งปลัดกระทรวงต่างประเทศต้องเข้มแข็งแล้วก็ไปปรึกษาหารือกับหน่วยงานต่างๆมันก็มีเวทีกลางคือที่สภาความมั่นคง
อืม อืม
คิดว่ามันเป็นความการทำงานที่มันไม่ได้เรื่องของรัฐบาลตั้งแต่เศรษฐามาแล้ว
อืม
แล้วก็มาถึงรัฐบาลแพทองธารนะฮะแล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศที่ผ่านมานะฮะตั้งแต่สมัยประยุทธ์อะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้ทำงานอย่างเต็มที่ก็ต้องปรับปรุงตัวเองโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีมาริษรัฐมนตรีต่างประเทศ
อืม
นะครับอย่าทำตัวเป็นสมุนของคุณทักษิณตอนนี้เป็นรัฐมนตรีแล้วต้องทำงานในหน้าที่รัฐมนตรีต่างประเทศปกป้องผลประโยชน์ของไทยไม่ใช่ทำตัวเป็นลูกสมุนเด็กถือกระเป๋าให้กับคุณทักษิณ
อืม
มันต้องสลัดไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่ได้มีมาในอดีตและต้องทำตัวเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศให้มันสมภาคภูมิครับ
อืม ตัวส